ครับ
โอเคเดี๋ยวอาจจะเริ่มที่ไบค์ก่อนนะ
ครับก็ ตอนนี้บอกสามารถบอกบริษัทได้ไหมครับบริษัทตำแหน่งยังไงครับ
อ๋อพี่ทำงานอยู่
สามารถบอกได้ครับ
ได้ครับได้ครับพี่ทำงานอยู่บริษัทเอกนะครับเอกเอนจิเนียริ่ง ตำแหน่งก็วิศวกรเขียนแบบ ครับเขียนแบบโครงสร้างเหล็ก
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็
ครับ
ตอนนี้การทำงานความเป็นอยู่ปัจจุบันนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ การทำงานก็ถือว่าดีครับทำงานในสิ่งที่เราเรียนมา
อืม
ทำให้เราเข้าใจในงานเขียนแบบมากขึ้นอะ
คืออยากรู้คือโควิดนี่มีทำให้การทำงานเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าบ้างครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับสำหรับพี่ไม่กระทบนะเพราะว่าพี่ทำงานอยู่คนเดียวในออฟฟิศ <laughs> ไม่มีใครเข้ามายุ่งเท่าไหร่
<chuckles>
ใช่
อืม
ก็ทำงานก็ตอนทำงานก็มีแรงกดดันมากอะมีแรงกดดันบ้างแต่ก็ผ่านมันไปได้เพราะว่า เรา เรียนตรงสายมาไงเราก็รู้ในสิ่งที่เราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
มันก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี
ผมอยากทราบเรื่องลักษณะของงานวิชาชีพเขียนแบบเป็นยังไงบ้างครับพี่
ลักษณะงานเขียนแบบที่พี่ทำอยู่อะนะคือทำงานอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหม คอยทำแบบ
ครับ
ผลิตโครงสร้างเหล็ก ที่ลูกค้าดีไซน์มา คอยดูภาพรวมโครงสร้างทั้งหมด งานจะผิดจะถูกก็อยู่ที่พี่ถ้างานผิดพี่ก็โดนด่า
<laughs>
ทำให้ต้องมีความละเอียดรอบคอบนิดนึงอ่ะในการทำงานอ่ะใช่ครับ เพราะว่าเราดูอยู่คนเดียวไงไม่มีใครเขาไปยุ่งกับเรา จะเป็นอย่างนี้
อืม คือต้องมีความรอบคอบอะนะ
ใช่ครับใช่
ตั้งแต่สมัยตอนเรียนเนี่ยเป็นแบบนั้นไหม
เออไม่เท่าไหร่
<laughs>
พอมาทำงานแล้วมันมีค่าใช้จ่ายอาจารย์ถ้าเราทำผิดมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายในส่วนที่เราทำผิดไปทำให้เราเนี่ย
อ๋อ
จะต้องคิดทบทวนแล้วว่า
เออ
เราไม่ควรทำผิด
คือต้องมีความรอบคอบมากขึ้นว่าอย่างนั้นเลยคือสมัยเรียนเนี่ยเราทำงานที่ไม่ใช่แบบเป็นของจริงอ่ะก็คือว่าทำเพื่อส่งครูมันก็คือผิดพลาดอะไรไปก็ไม่เป็นไรครูก็ได้แค่คอมเมนต์
ใช่ครับ ถูกครับถูก มันแก้ได้ครับ
แต่พอเวลามาทำงานจริงแล้วเนี่ย
รู้อยู่
มันต้องมีความรอบคอบมากกว่าเดิม นะจะไปทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
หนูอยากถามว่าทำงานจริงกับตอนเรียนอะพี่มันต่างกันยังไงอะ
ก็อย่างที่บีบอกไปทำงานจริง ทำงานผิดก็โดนตำหนิ ตรงก็ต้องตรงเวลาใช่ไหมอันนี้ standard อยู่แล้ว แล้วถ้ามีทำอะไรผิดไปก็จะโดนหักตังค์ แต่บางบริษัทเขาก็ไม่ซีเรียสไงแต่ของพี่มันเป็น เหมือน คอสมันเยอะคอสมันสูงทำผิดไปมันจ่ายเยอะไง เขาที่จริงเขาจะฝึกให้เราละเอียดรอบคอบด้วยแหละ
อืม
ไม่ได้ทำงานแบบ ทำงานผิดอ่ะ ใช่ ก็จะเป็นตรงมันจะส่วนมากมันก็จะเป็นแค่ตรงนี้ ที่มันแตกต่างกันตอนเรียนก็จะ ชิวๆชิวๆผิดก็แก้ได้ครับ
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ลองมีอะไรจะถามพี่เขา
หนูอยากถามว่าการศึกษาเพิ่มเติมระหว่างการทำงานและในอนาคตพี่มีแนวทางแบบไหนบ้างคะ
เชิญเชิญ
การศึกษาเพิ่มเติมระหว่างทำงาน ที่ศึกษาอยู่ที่ศึกษาเพิ่มเติมไปด้วยเพราะว่าแบบที่พี่ได้มาจากลูกค้าเนี่ย จะไม่ใช่แบบแก้แบบก่อสร้างอ่ะเนาะจะเป็นแบบพวก งานท่อเราต้องดูแบบงานท่อที่มันอยู่ในโครงสร้างเหล็กให้ออกด้วยว่า ไอ้แบบเนี้ยมันคือท่อหรือมันอะไรหรือมันปูนอย่างเงี้ยพี่ก็เลยต้องศึกษาพวกแบบโยธาแบบ ท่ออุตสาหกรรม บางทีก็จะเป็น ลูกค้าให้มาก็บางทีก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์แบบเฟอร์นิเจอร์ อะไรประมาณนี้ครับบางทีแบบไฟฟ้ามันก็จะเข้ามาแหลมๆในนั้นด้วยทำให้ผมต้องศึกษา เพิ่มเติมในจุดที่เราไม่รู้อะครับ
ก็คือสิ่งที่มันนอกเหนือจากบทเรียนที่เคยเรียนผ่านมานั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นชีวิตจริงอะเนาะก็คือว่ามันอาจจะมีแบบนั้นมาบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่มีในตำราเรียนถึงแม้ว่ามีแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะ คือวิธีการทำงานอาจจะเปลี่ยนแปลงไป อยากให้เกมพูดอะไรกับน้องสักนิดนึง <laughs> โอเค
ผลกระทบ
เชิญ
ผลกระทบสำหรับผม
ครับ
ไม่โดนครับ แต่ที่โดนจริงๆในบริษัทผมก็น่าจะเป็นพวก
อืม
ที่ต้องผลิตนะฮะอาจจะต้องลดคนลง อาจจะต้องอยู่แยกกันเพื่อไม่ให้ติดโควิดครับแต่ของผมอยู่ในห้องคนเดียวอยู่แล้วไม่ได้กระทบอะไร
อืม ก็คือว่าเป็นคนที่ดีไซน์อ่ะ แต่
ครับ
ก็จะมีบางครั้งต้องไปอาจไปดูหน้างานไหม ไป
มีบางครั้ง ถ้าคนผลิตเขาสงสัยเนี่ยเขาจะมาหาผมแล้วผมก็ต้องไปดูเหมือนกันครับ
อ๋อไปดูหน้างานว่าไปแก้คือดูว่าแบบมันโอเคไหมคุณผลิต มีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเค
ครับ
นะ
แล้วก็ อยากจะบอกน้องๆที่ศึกษาอยู่นะครับก็ ที่จริง งานแบบมันมีอะไรให้ศึกษาอีกมากมาย จะเป็น แบบ เครื่องกลแบบ สายเครื่องจักรเนี้ย มันแยกออกไปอีกเยอะมาก ถ้าสนใจในสาขางานนี้ก็อยากให้ตั้งใจเรียน ถ้าอยากจะเรียนต่อปริญญาตรีสำหรับพี่ก็ เรียนจบปวสมาก็สามารถต่อปริญญาตรีได้ในสาขา วิศวกรรมอุตสาหการ พอ จบมาก็ สามารถ มันจะแยกไปอีกทีหนึ่งถ้าเรียนจบอุตสาหการวิศวกรรมอุตสาหการก็จะแยกไปทำงานสายอื่นได้อีก อย่างพี่ก็ แยกมาทำโครงสร้างเหล็กได้เพราะว่าในบทเรียนมันมีสอนอยู่เยอะมากครับ ก็อยาก ให้น้องๆตั้งใจเรียน จะได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราเลือก ประมาณนี้
หนูอยากถามว่าแบบ ให้พี่บอกข้อดีของการเรียนเขียนแบบได้ไหมคะ
ข้อดีเป็นเขียนแบบอย่างแรกที่ก่อนที่เข้าปวสเลยนะ
อืม
พี่คิดเลยงานต้องสบายแน่นอน งานเขียนแบบยังไงก็ต้องนั่งในห้องแอร์ พี่คิดแค่เนี้ยแล้วมันก็ได้จริงๆ
อืม
<laughs> คือเราถ้าเราชอบเกี่ยวกับคอมเกี่ยวกับการออกแบบเกี่ยวกับการสร้างอะไรสักอย่างเราเรียนเขียนแบบไม่ผิดหวังเลยมันสามารถสร้างผลงานที่อะไรได้ในอนาคตพี่ก็อยากจะไอเนี่ยเหมือนสร้างผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบเองเนี่ยมาขายเนี่ย มันสามารถออกแบบได้
อืม เยี่ยมมากเลย ผมพยายามผลักดันนะลูกศิษย์อะที่ว่าคนที่มีเรียกอะไรมีธุรกิจส่วนตัวมีอะไรที่ครอบครัวทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็พยายามให้เขาไปหาประสบการณ์จากบริษัทข้างนอกแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคยังไงก็เป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาทำเป็น product คือมันจะเกิดประโยชน์เยอะเราออกแบบได้เองนะคือตอนนี้บ้านเราผมว่า คือมันต้องมีคนอย่างเงี้ย เยอะๆมากขึ้น นะครับ นะก็
อยากบอกว่าไม่ผิดหวังอ่ะ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้แบบในการผลิตทุกอย่างครับ
<laughs> โอเคเนาะฟังตองเนาะ คืออาจจะ ช่วงนี้อาจเป็นช่วงที่ปวสเนี่ยผมว่าอาจเป็นช่วงที่อาจจะแบบเป็นการค้นหาตัวเองอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยตัวเราจริงๆเราชอบหรือไม่ชอบกันแน่ ย้อนกลับไป วันเก่าๆนิดนึง <laughs> อันนี้สมัยเรียนที่เกมบอกใช่ไหมว่าจบจาก ที่นี่เนาะ
ใช่ครับจบปวสสามารถต่อวิศวกรรมอุตสาหการได้
ที่เกมไปเรียนอ่ะอันนี้คือที่ไหน
ที่นี่คลองหกครับกาญจนบุรี
อ๋อคลองหก
ถ้าพูดถึงความไกลก็ไม่ไกลมากจากที่เนี่ย
ก็คือว่าจบปวสไปแล้วเรียนแล้วเรียนกี่ปี2
ประมาณ30 โลได้
ปีหรือว่าเรียน
2 ปีครึ่งครับ
ปีครึ่งผู้หญิงไปเรียนได้ไหม
ได้ครับผู้หญิงเรียนได้
ถึ
เวนด้าก็ไปเรียน
งว่าน้องๆเขาเป็นผู้หญิงเขาอยากจะเรียน
ได้ครับได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเนาะโอเค นี่ลักษณะงานที่เกมทำก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ประมาณนี้โอเค
ต้องใช้สองจอ
รูปนี้อยู่ที่ไหนจำได้ไหม
พรุ่งนี้น่าจะงานบึง
ไม่ใช่เนาะ งานบึงเหรอ
พระราม
อ๋อ
ใช่
อันนี้สมัยเรียนเนาะ
ครับเริ่มใส่หมวกฟ้าก็ฝึกงานครับ
หมวกฟ้านี่คือฝึกงานใช่ไหมฝึกงานปวสที่เทคนิคใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ของเกมเนี่ยยังเป็นปกเทาอยู่เนาะ
ใช่ครับ
รูปนี้ไม่เห็นนะจะเห็นรูปล่างๆเนี่ยมันจะมีปกเทาๆอันนี้ที่จบที่ไปเรียนเนาะถ้าเกิดจะไปอยู่ตรงเนี้ยตรงที่เกมจบมาเนี่ยก็คือจะต้องจบปวสมาเท่านั้นจะไม่ม
ใช่ครับใช่
ี อย่างอื่นมาปนใช่ไหม
ไม่มีมาปนเลยครับมีแต่ปวส
อ๋อ
เพื่อนเราก็จะเป็นพวกเทคนิคปวสทั้งนั้นแหละครับ
แล้วทีนี้ครูถามหน่อยดีว่าเขารับทุกช่างไหม หมายความว่าถ้าเกิดจบปวสช่างก่อสร้างเนี่ยจะไปอยู่เป็นวิศวะอุตสาหการได้ไหม
เออ ผมไม่แน่ใจ
หมายความว่าหมายความว่าคืออาจจะเป็นกลยนต์เชื่อมอะไรเงี้ยคือทักเนี่ย เพื่อนเพื่อนเกมมาอยู่จบมาจากสาขาอะไรมั่ง
อ๋อเพื่อนผม
ที่มาเรียน
เครื่องกลได้ครับเครื่องกล
ช่างกลหรือว่าจบปวสจบปวสการผลิตช่างกลนะสมมตินะ
เครื่องกลช่างเชื่อม
ก็ไปเรียนตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้ครับใช่
ถูกไหม อ๋อโอเค อันนี้เป็นรูปที่บึงเนาะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้นี่ครอบครัวใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คนนี้ใคร
อันนี้แฟนผม
อ้ำเขามีฝีมือทางด้าน SketchUp นะ ไปต่อยอดได้ไหมเกม
โอ้ SketchUp ต้องสายทางนะผมว่าสายสถาปนิกอะออกแบบ
<laughs> สถาปนิกใช่ใช่
สถาปัตย์นะครับประมาณเนี้ยฮะดีไซน์ตกภายในอย่างเงี้ย
ครับครับ
หนูก็ลังเลอยู่
ตกแต่งภายในเนอะ
ตอนแรกหนูก็ว่าจะไปสถาปัตย์แต่ก็แบบหนูกลัวหนูทำไม่ได้ไง
<laughs>
หนูก็เลยแบบไงดี
โอ้ได้อยู่แล้ว
คือ คือตอนเนี้ยนะผมคือที่เท่าที่ผมดูมานะสถาปัตย์ตอนเนี้ยเขาก็รับจากปวสไปทำงานคือจริงๆปวชก็ไปได้นะ แล้วจบปวสเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยคือมันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วล่ะ เรียนจบแล้วได้งานทำเลยไหมถามหน่อยคือเรียนจบมาแล้ว ได้งานเลยไหม
คือของผมอ่ะ อุตสาหการอ่ะเขาจะให้ฝึกงานตอนท้ายเทอมแล้วจะให้ฝึกงาน2
อืม อ่า
เดือน แล้วผมก็ต้องไปหาบริษัทรับ2
อ่า
เดือนพอผมทำ2
อ่า
เดือนเสร็จนั่นก็คือฝึกงานเสร็จก็คือทำงานได้เลยอ่ะมันจบเลยครับ สามารถทำงานต่อได้
หมายความว่าอ๋อ คือฝึกงานเนี่ยเขาไม่ฝึกตอนกลางปีถูกไหมไปฝึกตอนท้าย
ใช่
สองเดือนแล้วหมายความว่าถ้าเกิดว่าเกมบอกโอเคงานนี้เรา happy แล้ว แล้วเขานายจ้างเขาอาจจะจ่ายประมาณเท่านี้เราพอใจแล้วโอเคเราก็ทำต่อได้เลย
ใช่เขา
อย่าบอกนะว่าเกมฝึกงานเสร็จแล้วเกมก็ทำต่อจากที่นั่นเลยอ่ะ
ใช่ผมทำต่อจากที่นั่นเลยแล้วผมค่อยย้ายไปที่นึง
เหรอ <laughs> โอเค
เราเป็นงานแล้วไงเราไม่อยากไปหาที่อื่นแล้วเราอยากให้เก็บเกี่ยวตรงนั้นก่อน
อ่าอ่าอ่า
แบบว่าหนูอยากถามว่าแบบตอนพี่ทำงานพี่มีแบบอุปสรรคอะไรแล้วพี่ผ่านมันไปได้ยังไงอะค่ะ
อุปสรรคเรื่องการเรียนรู้ครับตอนแรกเลยเข้างานเราต้องไปเรียนรู้ใหม่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าที่ทำงานที่เก่าพี่กับที่ใหม่อ่ะ คนละเรื่อง <laughs> เราต้องไปเรียนรู้ระบบเขาอะครับ ต้องเป็นการปรับตัวกันนิดนึงระหว่างย้ายงานประมาณนี้ครับ แล้วก็สังคมที่โรงงานอีก จะเป็นเรารับได้ไหมหรืออะไรหลายๆอย่าง
อืม ก็คือว่า เวลาเราถ้าเราอยู่ที่ทำงานเดิมเราก็จะรู้ว่าเออใครเป็นยังไงเนาะเออสไตล์การทำงานเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงใจคออะไรเงี้ยนะแต่เวลาเราขยับไปที่ใหม่เราก็ต้องไป
ถูกครับ
เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรใหม่ว่าเออที่นี่เขาอยู่กันแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย
หนูอยากถามว่าพี่รู้ตัวได้ไงว่าพี่ชอบเขียนแบบแล้วแบบพี่เคยแบบเรียนอยู่แล้วพี่ท้อไหมว่าแบบเออคิดผิดปะวะที่มาเรียนอะไรประมาณเนี้ยแล้วพี่ผ่านไปได้ไงอะ
อ่าโอเค อืม เยี่ยมมากเลยคำถามนี้
ตอนแรก ตอนแรกที่เรียนเลย ที่จะเข้า ช่างคอม ช่างคอมตอนนั้นอ่ะแต่ทีเนี้ยเกรด
อ่าเทคนิคคอมเทคนิคคอม
พี่จะ ใช่ครับเทคนิคคอมทีนี้เกรดพี่ไม่ถึงอาจารย์จีก็เลยบอกมาเข้านี่สิ
อืม
มาเข้านี่สิ เรียนเหมือนกันคอมเหมือนกันพี่ก็เลยเข้ามา
อาจารย์จิล่อซื้อ
เพราะตัวพี่เป็นคนชอบคอมชอบออกแบบ ก็เลยชอบไปเลยเรียนอยู่ชอบไปเลย
อื ม
เป็นอย่างนี้ครับต้องเริ่มต้นจากการเปิดใจเข้ามาก่อน
อ่า ใช่ผมว่าต้องเปิดใจนะ คือหลายคนที่ไม่ได้เปิดใจ ตั้งแต่แรกก็ผมว่าผมเชื่อว่าก็มีนะ มีหลายคนที่รุ่นเกมอ่ะก็มีหลายคนนะที่ แบบว่าคืออาจจะยังไม่ได้ชอบอาจจะอยากไปอยู่ช่างยนต์แต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าผลการเรียนมันต้องสอบแข่งขันกันอ่ะ แล้วทีนี้ก็คือมาเข้าเขียนแบบทีนี้ก็
ใช่ครับ
พออยู่ๆไปก็ อาจคือก็มีบางคนชอบแล้วก็มีบางคนที่ไม่ได้ชอบแต่ว่า เขาก็ยังอยู่ในวงการเขียนแบบนะมันมีบางคนอยู่ เดี๋ยววันหลังผมอยากจะแบบอยากจะเชิญพวกนั้นมาคุยเหมือนกันนะ มันแลกเปลี่ยนทัศนะนะเพราะว่าคนพวกเนี้ยคือทุกวันเนี้ยคือบอกว่า มันไม่ได้ชอบแต่ว่ามันใช่สำหรับเขา ก็คือเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเขียนแบบแล้วเขาก็แต่ถามว่าผมเคยเจอผมถามนะว่า ถึงวันเนี้ยได้ชอบหรือยังเขาก็บอกว่ามันก็คือ แต่ว่าเขาก็ทำงานแล้วเขาก็เอาเงินไปทำสิ่งที่เขาชอบนะ อย่างเขาชอบแต่งรถเพราะว่าเขาอยากเข้าช่างยนต์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนึ่งเขาอยากแต่งรถเขาก็เลยว่าเอ้ยไปเข้าแต่เข้าช่างยนต์ให้ได้แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ อันนี้ผมเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ แต่ว่ามันมีนะมันมีผมเคยถาม กับนักเรียนอ่ะที่จบออกไปแล้วอะว่าตั้งแต่ผมจริงๆผมก็พยายามถามนะตั้งแต่ เข้ามาตั้งแต่ปวช1เรียนจบไปแล้วปวชเรียนจบปวชปวสผมก็จะถามว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงชอบไหมเขียนแบบ นะยังไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะแต่วันหนึ่งผมเชื่อว่าคือ ไอ้ความชอบกับความใช่เนี่ย นะ มันอาจจะขึ้นไป เรียกอะไรขึ้นไปหาจุดจุดเดียวกันก็ได้วันหนึ่งอาจจะเป็นทั้งชอบทั้งใช่ก็ได้ เนาะ ผมว่าวันนี้คือสิ่งที่น้องๆถามเนี่ยเพื่อพยายามจะ หาตัวตนของตัวเองเหมือนกันนะว่าตัวเองมันเราชอบไหม ที่อ้ำน้องอ้ำเขาถามเนี่ย ต้องเปิดใจแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเกิดมาถึงขั้นนี้แล้วถ้าเปิดใจผมว่า อย่างพี่เกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบตั้งแต่ทีแรก เป็นว่าขอบใจทุกคนที่วันนี้ได้เพื่อมาแชร์ประสบการณ์เนาะทั้งคนที่เรียนอยู่แล้วก็คนที่รุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะก็ขอบใจเกมมากเลยที่วันนี้ช่วยมาตอบคำถามน้องๆนะแล้ว